แม่นหยังคะคุณยายอ่ะนะ
หนังไก่ทอดค่ะ
อ๋อหนังไก่ทอดทอดเองบ่จ๊ะ
จ้า
ทอดเอง
โอเค
ใส่บาตรก่อน ใส่บาตรนะคะ พระมาแล้ว อันนี้
พระกำลังเดินมา
อันนี้อะไรคะ อันนี้ผัด
อันนั้นกะเพราหมูกรอบค่ะ
อันนี้กะเพราหมูกรอบไข่ดาว อันนี้ผัด
อันนั้นซุกี้แห้งค่ะ
ซุกี้แห้ง เอาอันนี้ เอาขนมหวานด้วยค่ะ
ขนมหวานเอาไปไหน เอแคร์ก็มีเอาเอาตัวนี้
เอา เอาอันนี้ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ อืม นิมนต์ค่ะ นิมนต์ ใส่บาตรกันนะคะ <laughs> มันเปียกเนาะค่ะ ค่ะ
ดังว่า เอาไปใส่กับเยเซีย
ค่ะ <laughs> พอดีมาทางนี้พอดีค่ะค่ะ
จ้ะ จัตตาโลธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุค่ะ ค่ะ ใส่บาตรแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุกตัวเท่าไหร่คะคุณยายอันนี้
สี่สิบจ้ะ
ตัวละสี่สิบอืม
อืม
หอมขนาด
อืมใส่ไข่อ่อนๆใส่นั่นมันจะ
เนาะ อืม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  อันนี้แม่นเอแคร์บ่คะนี่แม่นแม่นขนมเอแคร์บ่
ใช่ค่ะใช่
เอาหนึ่งกล่อง จ้ะ อ๋อ
แหม พูด
นั่นเห่าละ เห่าละ บ่มีของอันที่เป็นของเด็กน้อยกินเนาะเด็กน้อยเบบี
มีแต่ต้มจืด เด็กน้อยต้มจืดแล้วก็มีเนี่ยของเด็ก
อ๋อ เด็กน้อย
เด็กน้อยอีกบ่
ขวบหนึ่งเด้เออเด็กน้อยอีกเด็กน้อยอีก ไม่ยังอันนี้
ต้มหน่อไม้
หน่อไม้ต้มลวกเนาะ
ต้มในอย่างกับน้ำไม้ไร้กับเจียว
ขนมให้แมทธิวกันนะ อันนี้อันนี้ใส่ยังคะ
อันนี้หน้าครีม
ข้าวจีบ่มีเนาะ
ข้าวจีไม่มีข้าวจี
อืม ข้าวจีไม่มี
ข้าวจีแล้วก็มีโดนัทขนมปังมันจะนิ่มได้เจ้านี่
ฮะ
ขนมปังเพิ่นจะนิ่มมากเลยนะเจ้า
อ๋อบ่แม่นเจ้าเก่าบ่คะ
เจ้าเก่ามันแข็ง
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เจ้าใหม่ละมันนิ่ม
อืม โอเค เป็นเท่าไหร่จ๊ะ
ที่สองสามเจ็ดสิบห้าบาทจ้า
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าบาทโอ้ยหมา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  หมาเห่าหมาเห่า ค่ะ